สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา การให้ความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นข่าวสารของกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อายุเกิน 65 ปี อยู่ใน 29 จังหวัดตามประกาศของสบคนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับข้อกำหนดในการสมัครลงทะเบียนมาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้มีการขานรับมติครม.โดยมอบหมายให้กรมการขนส่งทางบก เตรียมช่วยเหลือกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อายุเกิน 65 ปี และมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัด ตามประกาศของสบคนะคะ โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 25 ตุลาคม จนถึง 5 พฤศจิกายน 64 โดยข้อกำหนดในการได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือก็คือสำหรับกลุ่มพนักงานขับรถนะคะ จะต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะ ที่มีอายุเกิน 65 ปีก่อนวันที่ 11 สิงหาคม 64 และมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ และมีบัตรประจำตัวผู้ขับขี่รถสาธารณะด้วย โดยรถที่ใช้ประกอบอาชีพต้องชำระภาษีครบถ้วนนะคะ และการประกอบอาชีพต้องอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยไม่เคยใช้สิทธิ์ตามมาตรา 33 39 และมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และมีศักยภาพในการขับรถ กรณีรถเช่าต้องสามารถยืนยันทะเบียนรถและผู้ให้เช่า โดยกรมการขนส่งทางบกจะตรวจสอบก่อนรับสิทธิ์นะคะ สำหรับการลงทะเบียนสามารถทำได้ 2 วิธีค่ะ 1. ลงทะเบียนจองคิวก่อนมาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Q ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายน วิธีที่ 2 คือสามารถเดินทางมาลงทะเบียนณอาคาร 6 ชั้น 7 กรมการขนส่งทางบก กลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-4 และกลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศตามวันและเวลาที่จองคิว อันนี้คือเฉพาะผู้ประกอบอาชีพในพื้นที่ 29 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเท่านั้นนะคะ หลักฐานที่ใช้ในการลงทะเบียน 1. ใบคำขอเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือ ตรงนี้สามารถรับได้ณจุดลงทะเบียนนะคะ 2 คือบัตรประจำตัวประชาชน 3 ใบอนุญาตขับรถสาธารณะ 4 บัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะ ตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนนะคะ ส่วนการจ่ายเงิน เขาจะจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เฉพาะการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น โดยรอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายน 64 สำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะ และรถแท็กซี่ส่วนบุคคล รอบที่ 2 ก็คือระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน 64 สำหรับรถแท็กซี่ที่เช่าขับค่ะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 1584 ค่ะ คลิปนี้เราก็นำข่าวสารของกลุ่มผู้ขับแท็กซี่ และก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีอายุเกิน 65 ปีมาฝากนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ